คุณหมอ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าหน้าที่ของอสมหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างถึงได้ทำให้โควิดเนี่ยมันไม่แพร่กระจายทั่วไปขนาดนี้
ครับเริ่มจากช่วงแรกเลยเนี่ยตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็ให้อสมเนี่ยร่วมรณรงค์ทำบิ๊กคลีนนิ่งทำความสะอาดสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็
ครับ ครับ
ให้เคาะประตูบ้านครับให้ความรู้กับประชาชนว่าโรคโควิดมันเป็นยังไงติดต่อกันยังไงแล้วก็การปฏิบัติตัว
โอ้
ที่ทุกคนทำได้ง่ายๆอย่างเช่นกินร้อนช้อนกลางส่วนตัว ล้างมือแล้วก็สวมหน้ากากเวลาเข้าไปในที่ชุมชนแออัดนะครับแล้วก็เรื่องของการเว้นระยะห่างอันนี้ก็จะให้อสมเนี่ยเคาะประตูบ้าน
ครับ
ในครัวเรือนที่เขารับผิดชอบอสมคนหนึ่งจะดูแลประมาณ 15-20 ครัวเรือนก็จะเดินเคาะประตูให้ความรู้นะครับซึ่งตอนนี้เอง
อ๋อ ครับ
ผลงานการเคาะประตูจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ13ล้านครัวเรือนนะครับ
ครับ
แล้วช่วงถัดมาครับก็คือมีช่วงหนึ่งที่แรงงานจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากประเทศใต้กลับมาเนี่ยเราก็มีการบอกว่าจะต้องค้นหาให้เจอแล้วก็
ต่างประเทศ
มีการกักตัว เพื่อสังเกตอาการเนี่ย4วันอสมก็จะทำหน้าที่ในส่วนนี้ด้วยนะครับไปค้นหาคนเป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
ที่เดินทางมาแล้วก็ที่สำคัญครับ ครั้งที่3ที่เป็นระลอกใหญ่เลยก็คือว่ามีอยู่ช่วงที่มีการล็อกดาวน์ในกรุงเทพและปริมณฑล ก็ทำให้มีคนเดินทางออกจากกรุงเทพกลับไปต่างจังหวัด
ครับ
กระจายไปทุกจังหวัดเลยครับแล้วเราก็จะเห็นว่าตามมาด้วยมีผู้ป่วยจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มีอยู่เพียง 8-9 จังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับนั้นอันนี้คืองานที่อสมมาช่วยได้อย่างเต็มที่เลยครับก็คือว่าจากการเคาะประตูเนี่ยก็จะสำรวจว่าคนที่เดินทางมา
ครับ
นอกจากต่างประเทศแล้วเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีใครบ้างซึ่งเขาก็อสมจะรู้ดีว่าบ้านนี้ไปอยู่กรุงเทพมาเพิ่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานต่างๆนี่เขาก็จะรู้เพราะฉะนั้นพอมาปุ๊บเนี่ยอสมกับทีมผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆอาสาสมัครอื่นๆเนี่ยก็จะไปช่วยกันให้คำแนะนำก็ให้เขากักตัวสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน14วันแล้วก็คอยติดตามถามไถ่ว่ามีอาการอะไรไหมถ้ามีอาการก็ต่อไปยังรพสต.เพื่อจะ
ครับ ครับ
ประสานทางโรงพยาบาลว่าจะไปตรวจอย่างไรหรือว่าจะต้องไปเข้าระบบในเรื่องของการคัดกรองเรื่องโรคโควิดต่อไปอย่างไรต่อไปครับ
ครับครับคุณหมอผมหลับตานึกเล่นนะว่าอย่างในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่มีอสมใช่ไหมฮะแล้วถ้าประเทศไทยเราสมมติเราไม่มีอสมขึ้นมากลไกแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณหมอ
ครับผมว่าอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่าระลอกใหญ่เลยเนี่ยที่คนออกจากกรุงเทพไปจ่ายไปทุกจังหวัดเนี่ยนะครับ
เหนื่อย
ถ้าเราไม่มีอสมช่วยผมว่าลำพังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรามีอยู่
ครับ
3-4 แสนคนเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับ
ไม่พอ
ไม่สามารถรับได้ไหวนะครับแล้วก็ มีการไปติดตามทุกวันในพื้นที่ซึ่งเรามีอสมอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือมีใครเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้นะฮะว่าคนนี้มาแปลกหน้าเข้ามาหรือว่าไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นมากลับมาแล้วก็ที่สำคัญส่วนใหญ่เป็นคนรู้จักกันฮะเป็นลูกเป็น
ครับ ครับ อ๋อ
ยาอสมไปเนี่ยเขาก็จะให้ความเกรงใจให้ความร่วมมือด้วยเป็นอย่างดี
ครับ
บางคนที่กลัวอสมจะว่าไม่ใส่หน้ากากก็เดี๋ยวเจออสมเตือนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซึ่งอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยคนกรุงเทพอาจจะไม่เข้าใจว่าบางครั้งอสมเขาอยู่ในพื้นที่เขาก็เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านของอะไรทำนองนี้เลยไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าการจะมาเป็นอสมได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ได้รับการยอมรับของคนในชุมชน
ครับ
รับรองให้มาสมัครเป็นอสมได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อสมของเราก็เป็นอสมกันมาหลายปี
อืม
บางครั้งมีคน
อืม
อสมบ้านเราอายุเยอะไปไหมแต่จริงๆข้อดีของการมีอายุเยอะก็คือเป็น
เยอะไปไหม
คนเกรงใจได้รับ
ครับครับ
ความเกรงใจจากประชาชนและความร่วมมือที่ดีแล้วก็มีประสบการณ์นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับเลยว่า ต้องอสมทำด้วยใจจริงๆครับด้วยจิตอาสาเพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีใจเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์มันเร็วมากครับ เรื่องของการเตรียมความรู้เตรียมอุปกรณ์เนี่ยบางครั้งก็คนเป็นล้านคนทั่วประเทศนะครับอาจจะขลุกขลักบ้างเนี่ยแต่ว่าอสมของเราก็ไม่มีใครปฏิเสธไม่มีใครกลัวก็ไปทำหน้าที่กัน
ครับ ครับ
จนถึงวันนี้ก็ค่อนข้างโชคดีที่เรายังไม่มีอสมที่ต้องสูญเสียชีวิตจากการ
อ่า
ได้ติดเชื้อโรคโควิดเลยนะครับมีป่วยบ้างนะครับ
ครับ
3-4 รายแต่ก็หายแล้วนะครับแล้วก็
อืม ครับ
สามารถช่วยให้ไอ้โรคที่เราตอนแรกทุกคนก็กังวลว่าเอ๊ะกระจายไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ยจะควบคุมได้อยู่ไหมซึ่งก็ผ่านไปแล้ว1 เดือนนะครับก็เป็นตัวให้เห็นว่า
ครับ
สิ่งที่อสมไปช่วยนะครับแล้วก็สถานการณ์ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันสอดคล้องกันว่าเรามีพลังอสมที่ช่วยป้องกันได้จริงๆแล้วก็ประเทศไหนที่ทำในเชิงป้องกันแบบนี้เราก็จะผ่านมันไปได้ดีๆแต่ประเทศไหนที่ไม่ได้เน้นการตั้งแต่แรกก็อาจจะต้องหนักหน่อยครับ
ครับ อืม หนักหน่อยนะครับทีนี้คนที่จะเข้าไปเป็นอสมได้เนี่ยคุณหมอครับควรจะต้องเริ่มต้นยังไงฮะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปที่สามารถทำได้
18 ปีขึ้นไป
ครับแล้วก็วุฒิการศึกษาเนี่ยไม่จำกัดเพราะว่าเน้นสมัยก่อนนี่เน้นอ่านออกเขียนได้เป็นใช้ได้นะฮะแล้วก็ต้องเป็นที่ยอมรับของชุมชนมีคนครัวเรือนในชุมชนที่เขาอยู่ละแวกที่อยู่เนี่ยรับรองอย่างน้อย10
อ่า ครับ
ครัวเรือนขึ้นไปนะครับที่ได้เป็นอสมดูแลเขาครับแล้วก็จากนั้นก็แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็พิจารณาแล้วก็เอาเข้าอบรมจะมีหลักสูตรการอบรม
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ถึงจะประกาศเป็นอสมและอสมของเราเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเรื่องค่าป่วยการไม่มีอะไรก็ขึ้นทะเบียนเป็นอสมได้เลยแต่แล้วตั้งแต่ปี57เป็นต้นมาเนี่ยมันก็มีการเพิ่มมีค่าป่วยการเดือนละ600แล้วก็เมื่อ
ฮะ อ๋อ
ปี2ปีที่ผ่านมาก็เพิ่มเป็น 1,000 บาทซึ่งเป็น10ปีแล้วกว่าจะได้เพิ่มอีก400ซึ่งค่าป่วยการเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเป็นเงินเดือนอสมจริงๆไม่ใช่นะครับก็คือว่าอสมเป็นจิตอาสาที่ไม่มีเงินเดือนแต่ว่าอสมก็ต้องเสียเวลาการทำงานต้องเสียค่าน้ำมันรถเองต้องเสียค่าโทรศัพท์จ่ายค่าเน็ตในการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการชดเชยเป็นค่าป่วยการครับ
ครับ ไม่ใช่ ครับ ครับ อ๋อครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทางท้องถิ่นเขาให้การสนับสนุนได้ไหมฮะคุณหมอ เรื่องค่ารถเรื่องอะไรพวกนี้ฮะค่ารถค่าราค่าน้ำมัน
ตอนนี้ก็ในลักษณะของ อ๋อก็ถ้ามีงบเป็นการเฉพาะของท้องถิ่นอะไรนี่ก็สนับสนุนได้ครับ จะเป็น
อ๋อ
การทำงานและมีเบี้ยเลี้ยงได้เหมือนกันก็อย่างเช่นว่าถ้าเกณฑ์อสมมาทำเฉพาะกิจแล้วก็ตั้งแต่8ชั่วโมงขึ้นไปอะไรก็สามารถจ่ายเบี้ยเลี้ยงเพิ่มเติม
ครับ อ่า อ๋อ
ครับ
ครับแต่โดยหลักๆเนี่ยเราไม่ได้มีเงินเดือนประจำให้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นอาชีพที่มีอย่าใช้คำว่าคืออาสาสมัครที่มีจิตใจที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือสังคมมากกว่า
ใช่ครับด้วยใจจริงๆครับ
กับด้วยใจจริงๆเอาละเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ฮะคุณหมอฮะ
ในส่วนของอสมก็คือในส่วนที่
ไม่รวมกรุงเทพไม่รวมกรุงเทพ
กับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมี 1,040,000 กว่าคนแล้วก็ของ
1,040,000 กว่า
กรุงเทพมหานครเราเรียกว่าอสสเป็นอสมประเภทนึงแต่ว่าใช้ชื่อว่าอสสเนี่ยมีประมาณ
อสส ครับ
15,000 คนครับรวมก็ประมาณ
15,000 คน
50,000 กว่าคนครับ
ครับถ้าถัวเฉลี่ยทั้งประเทศเอาเฉพาะต่างจังหวัดนะฮะกรุงเทพไม่เป็นไรเพราะว่าเขาค่อนข้างถึงง่ายอยู่แล้วถัวเฉลี่ยออกมาเนี่ยอสมหนึ่งคนต้องดูแลคนประมาณกี่คนได้
ตอนนี้เราคิดเป็นสัดส่วนต่อครัวเรือนมากกว่าฮะก็ตอนนี้
ครับครับครับ
ในต่างจังหวัดเนี่ย1อสมเนี่ยต่อครัวเรือนประมาณ18ครัวเรือนครับจากข้อมูลของ
8 ครัวเรือน
สำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2562
ครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมีปัญหาและอุปสรรคอะไรในการทำงานบ้างไหมครับคุณหมอครับ
ในส่วนของในชนบทเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับก็แต่ว่าในเขตเมืองคือชนบทที่อยู่ในเมืองในเขตเทศบาลหรือว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการเข้าถึงประชาชนนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อ
ก็อยู่ในบ้านที่บางทีก็ไม่ค่อยได้เปิดบ้านหรือว่า
ไม่ค่อยได้คุยกัน
อสมก็จะเข้าถึงยากนิดนึงครับ
ครับแต่ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดอยู่หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้อันนี้เขาหาง่ายหน่อยเพราะเขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นวิถีชีวิตเป็นวัฒนธรรมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็จะค่อนข้าง
ครับ
ทำงานได้สะดวกสบายครับ
คือรู้จักกันหมดอะเอาไว้ง่าย
ครับผม
ครับทีนี้พอต่างชาติเขาเห็นต้นแบบเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทาง WHO เขาได้ คิดที่จะเอาแบบต้นแบบแบบนี้ไปใช้ในประเทศต่างๆบ้างไหมครับคุณหมอ
จริงๆประเทศอื่นก็มีอยู่บ้างแต่ว่าเขาไม่ได้มีเยอะอย่างของประเทศไทยเราแล้วก็
อย่างเรา
ในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันยังมีลักษณะเฉพาะที่แม้แต่ประเทศอื่นบางทีเขาก็ไม่มีอย่างเราครับ
ครับ
ในแง่ของความเป็นกันเองความช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นจิตอาสาเนี่ยเป็นจุดแข็งของคนไทยครับ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อืมเพราะฉะนั้นการจะเอาไปถ้าจะเริ่มต้นจริงๆก็ต้องเริ่มต้นที่จิตใจก่อนแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเชิงวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมฮะในแต่ละหมู่บ้าน
ครับผม
ซึ่งไม่ง่ายไหมคุณหมอ
ครับก็ต้องถือว่า ต้องยกย่องเป็นคุณงามความดีของท่านอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอาจารย์อมรนนทสุตนะฮะท่านได้ริเริ่มให้มีอสมเนี่ยเมื่อ
อ๋อครับ
41 ปีที่แล้วนะครับ
โอ้โหนานนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญแหละแล้วณวันนี้เนี่ยเอาล่ะ ผมเข้าใจว่าโควิดน่า จะบางลงไปไม่ใช้คำนี้ก่อนนะฮะไม่ได้แปลว่ามันจะอาละวงอาละวาดอะไรขึ้นมาอีก
ครับผม
อสมเราได้เตรียมบทบาทตัวเองไว้ยังไงสมมุติเผื่อ มันหายไปหรือว่ามันอาจจะกลับอีกรอบนึงเนี่ยคุณหมอฮะ
ครับต่อไปเนี่ยประชาชนของเราต้องอยู่กับโควิดไปในลักษณะของ New Normal หรือว่าวิถีชีวิตใหม่นะครับซึ่ง
ครับ
ยังไงเราก็คงต้องคงระดับของที่บอกว่าการ์ดไม่ตกเนี่ยในเรื่องของ การสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือบ่อยๆการเว้นระยะห่างทางสังคมต่างๆพวกนี้ยังคงต้องอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของอสมในช่วงต่อไปนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือคัดกรองสุขภาพใจค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนผ่านความเครียดความกังวลความกลัวมาบางคนอาจจะมีภาวะซึมเศร้าคิดจะฆ่าตัวตายอะไรต่างๆเนี่ยอสมก็จะไปช่วยแล้วก็ช่วยคัดกรองในเรื่องของคุณภาพชีวิตในแง่ของความลำบากทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจากนั้นเนี่ยอสมก็จะแนะนำประชาชนว่า
ครับ ครับ ครับ
ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในภาวะของปกติใหม่หรือว่าวิถีชีวิตแบบใหม่ที่อยู่กับโควิดเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวอสมเองเนี่ยบทบาทที่3เนี่ยก็ต้องเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างด้วยในการปฏิบัติตัว
ครับ อืม
ให้ถูกต้องนะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยเพื่อความยั่งยืนที่จะให้ เรารักษาระดับของการควบคุมป้องกันโรคนี้ได้เนี่ยเราจะร่วมกันสร้างตำบลวิถีชีวิตใหม่ปลอดภัยจากโควิดครับก็คือว่าอสมก็จะชวนผู้นำชุมชนชวนกรรมการ
ครับ
ในหมู่บ้านตำบลเนี่ยมาช่วยกัน ก็มีสถานที่มีโรงเรียนมี สถานประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมาจัดระเบียบตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนด แล้วก็มีงานแต่งอะไรต่างๆก็จะมีการ
ครับ
คัดกรองประชาชนเพื่อที่จะแบบรักษาระยะห่าง มีการคัดกรองคนที่จะป่วยอะไรต่างๆเป็นต้นฮะซึ่งก็ถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำยังไงให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียงมาทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ได้กับภาวะปกติใหม่ปลอดภัยจากโควิด
ครับ อืม
แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุขอย่างพอเพียงครับผม
ครับแสดงว่าระยะนี้ผมหมายถึงวันนี้วันพรุ่งนี้มาเลยนี้ช่วงสั้นๆก็คือประมาณสักเดือนนี้เนี่ยเดือนหน้าก็แล้วแต่เนี่ย วัดปฏิบัติของคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดอาจจะกลับไปหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยถ้าท่านกลับไปหมู่บ้านท่านปุ๊บเนี่ยท่านต้องเจออสมต้องคุยกับเขาก่อนถูกไหมฮะ
ครับผมอสมก็ยังต้องเป็นคอยเฝ้าระวังเป็นตาสับปะรดอยู่ครับว่า
ครับ
มีใครแปลกถิ่นแปลกหน้าเข้ามาก็ อาจจะยังมีกระบวนการคัดกรองอยู่บ้างนะครับในกรณีที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่น
ครับ อ๋อ
มาจังหวัดที่ ครับผม
มาจากกรุงเทพนี่แหละเอาง่ายๆ
ครับก็พื้นที่เสี่ยงแล้วก็อาจจะแนะนำให้ ปฏิบัติตัวแล้วก็แยกจากคนในครัวเรือนเพื่อไม่ให้ติดต่อคนอื่น
ครับ
นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยอสมก็ต้องช่วยเป็น ไปดูตามสถานที่ต่างๆในชุมชนนะครับในที่จะทำให้จัดสถานที่ให้ปลอดภัยกับโควิดเนี่ย ครับผม
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับกับนายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกตุนะครับรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างที่บอกท่านผู้ฟังไปว่าUN ก็ชื่นชมมากนะครับเรื่องของอสมของไทยเราเนี่ยโอ้โหเข้าไปปุ๊บได้รู้เลยว่าใครมาจากต่างถิ่นหรือเปล่าพรรคพวกเพื่อนฝูงผมกลับไปเชียงใหม่ หมู่บ้านหนึ่งกันแล้วกันเอาง่ายๆกลับไปปุ๊บนี่พอรถเข้าจอดหน้าบ้านปั๊บไม่ถึง5 นาทีฮะอสมมาถึงเลยอ้าวมายังไงเหรอเราจะไปไหนต่อจะอะไรยังไงหรือเปล่าก็มีการวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็สอบถามว่าเจ้าตัวที่มาจากกรุงเทพเนี่ยจะอยู่กี่วันเขาก็บอกอยู่ 2-3 วันแล้วก็จะกลับแล้วพูดง่ายคือไปเอาลิ้นจี่มาขายอ่ะท่านผู้ฟัง ก็อสมก็ไปคุยดีๆนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าไปดูหน่อยว่า มาแล้วจะไปไหนหรือไม่อะไรอย่างไรถ้าไปก็ต้องบอกเขาหน่อยเขาจะได้รู้ว่าท่านไป ซื้อข้าวซื้อของอะไรเข้าบ้านหรือเปล่าเผื่อนะครับย้ำว่าเผื่อนี่คือบทบาทของอสมของประเทศไทยเรานะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าเรียงวันนี้อสมเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องของการ เสนอให้มีการจัดตั้งอสมทางการศึกษาจะได้ไปสร้างระบบคุ้มครองทางสังคมในระบบการศึกษาในมิติต่างๆ5มิติด้วยกันนะครับคืออะไรเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณไกรยศ ภัทราวาสนะครับรองผู้อำนวยการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับในช่วงเล่าเรียงครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้จัดมาตรการเสริมสภาพคล่องอย่างต่อเนื่องขึ้นมานะครับหลังจากที่พักการชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย6 เดือนสิ้นสุดลงหลังจากที่มาตรการนี้สิ้นสุดลงนะครับคำถามคือว่า แล้วจะให้พักชำระหนี้ต่อเนื่องได้อีกกี่ปี นะครับจะให้พักชำระหนี้ต่อเนื่องได้อีกกี่ปีส่งคำตอบมานะครับถ้าเป็น SMS พิมพ์ข้อความแล้วส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือทาง Facebook Live ครับเข้ามาที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ